สวัสดีครับ รายการประวัติศาสตร์เขมรศึกษาวันนี้จะต่อเนื่องนะฮะ เราจะมาพูดถึงเรื่องของ ชัยชนะ สงครามยุทธนาวีนะครับ เราอ้างอิงนะฮะภาพสลัก ที่ระเบียงคดทิศใต้ปราสาทบายนสองแถวนะฮะ ซึ่งทบทวนนะครับว่าแถวกลางเนี่ยบอกเล่าสรมภูมิที่เขาตยา มันเป็นเหตุให้เจ้าชายเซนกุมารเนี่ยสิ้นพระชนม์ แล้วก็พระเจ้าชัยวรมันที่7ก็ยกกรีธาทัพเข้าโจมตีฐานทัพ ของ กองทัพจามแตกพ่าย แต่ว่าแม่ทัพ จามเนี่ยรอด นะรอดหนีไปได้ไปเตือน แม่ทัพกองเรือจามให้ระวัง นะฮะกองเรือเขมรจะเข้าโจมตีงั้นจึงเข้าสู่ สงคราม ยุทธนาวีนะครับนะฮะ เรามาพิจารณานะครับนะฮะ ภาพสลัก ที่ปราสาท บันเตียชมานะครับ ภาพ สลักระเบียงคด ทิศตะวันออกของปราสาทบันเตียชมาเนี่ย นะครับ กับปฏิมานวิทยาจะ กับจารึกนะฮะ ปราสาทพระขันมันน่าเชื่อนะครับว่า พระเจ้าชัยวรมันที่7เนี่ย ได้ทรงวางแผนนะครับ คือให้กองเรือจามเนี่ย เข้ามานะฮะ ในแม่น้ำชัย ตะกะก็คือแม่น้ำเสียมเรียบในปัจจุบันเนี่ยกองเรือเขมรเนี่ยจะเข้าโจมตีนะครับ ทั้งกองหน้าแล้วก็กองหลังของกองเรือจาม กองเรือจามก็จะถูกปิดล้อมไม่มีทางหลบหนี ถ้าเราจำลองสถานการณ์ขึ้นมาใหม่นะฮะ จารึก ปราสาทบันเตียชมาเนี่ย ได้บันทึกวีรกรรมของเจ้าชายสุรินทร์กุมาร ว่ารบ ชนะ กองทัพจามทวงคืนดินแดน78ตำบลสู่กัมพูเทศ มันแสดงข้อเท็จจริงนะครับว่า ขณะนั้นเนี่ยนะฮะ กองทัพจามเนี่ยมันสูญเสียทั้งดินแดนแล้วก็ที่ยึดครองไว้กับสูญเสียกำลังพลนะฮะ ภาพสลักเล่าเรื่องนะครับ แม่ทัพ กองเรือจามเนี่ย กำลังเคลื่อนพลด้วยเรือพายนะฮะ กับภาพสลัก ทหารจามเนี่ยพยายามจะยิงนกพิราบนำสารเนี่ยมันแสดงว่านะครับ พระเจ้าชัยวรมันที่7เนี่ยน่าจะรู้ ข่าวสารว่า พระเจ้าชัยอินทรวรมันที่4เนี่ย กำลังจะเสริมกำลังพล ล่วงรู้ เวลานะครับการเคลื่อนพลของ ทางฝ่ายจาม ว่ามันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่นะครับ การส่ง กำลังพลทางเรือเนี่ย มันจะต้องสัมพันธ์กับการเดินเรือในโตเลสาบ กองทัพจามเนี่ยนะฮะสันนิษฐานนะครับอาจจะลำเลียงพลด้วยเรือเดินทะเล เมื่อ เข้ามาในโตเลสาบนะฮะ จะขึ้นบกเนี่ยก็น่าจะลำเลียงพล ด้วยเรือพาย สังเกตจากภาพสลัก เล่าเรื่องนะเป็นเรือพายขนาด20ฝีพาย เราอ้างจารึกปราสาทพระขันนะครับ กองทัพจามเนี่ยลำเลียงพลเนี่ยเข้ามาในแม่น้ำ ชัยตะตะกะนะคือแม่น้ำเสียมเรียบปัจจุบันเนี่ย จะตรงไปยังฐานทัพจาม แม่ทัพจามเนี่ย น่าจะส่งกองเรือเล็กเนี่ย จากฐานทัพเนี่ย ก็บริเวณปราสาท พระขันนี่แหละ นะฮะ ลงไปรับ กำลังพล จากเรือใหญ่ที่จอดไว้ที่ทอดสมอไว้ที่โตเลสาบ ผมอยากให้เราย้อนกลับไปดูนะฮะ ภาพสลักที่ระเบียงคดทิศเหนือของปราสาทบันเตียชมา ที่ผมเล่าไปว่ามันเป็นเรื่องของการเตรียมทำสงคราม มันมีภาพสลักเล่าเรื่องนะเจ้าชายสุรินทุมารเนี่ยนำพ่อค้าเปอร์เซียเข้าเฝ้า ซึ่งสันนิษฐานนะครับว่าเป็นที่มาของการนำอาวุธหน้าไม้กล อาวุธขว้างเข้าประจำการในกองทัพเนี่ย มันทำให้เราน่าเชื่อนะครับว่าเจ้าชายสุรินทกุมารเนี่ย ได้ร่วมวางแผนทำสงครามยุทธนาวี โดยนำอาวุธหน้าไม้กลกับอาวุธขว้างที่มีอานุภาพร้ายแรง มาเพื่อใช้ระดมยิง กองเรือจามที่ถูกปิดล้อมอยู่กลางแม่น้ำเสียมเรียบนะ ก็น่าเชื่อนะครับว่าพระเจ้าชัยวรมันที่7เนี่ย ทรงได้รับทราบข่าวสารและก็ประเมินสถานการณ์ ได้เป็นอย่างดี ได้วางแผนเข้าโจมตี ฐานทัพของจามก่อนนะฮะ เมื่อกองเรือจามออกจากฐานทัพไปรับกำลังพลที่โตเลสาบ เมื่อกองทัพของพระเจ้าชัยวรมันที่7เข้าโจมตีฐานทัพกไว พยางมหาตาลอย่างราบคาบแล้วเนี่ย ภาพสลักถึงบอกนะ ว่ากไวพยางมหาตาลเนี่ยหลบหนีออกไป ไปแจ้งเตือน แม่ทัพกองเรือจามข้างหน้า ว่ามีกองทัพเรือเขมรเนี่ย ดักอยู่แต่มัน ก็สายเกินไปนะครับ ภาพสลักนะครับที่ <coughs> ระเบียงคด ทิศตะวันออกของปราสาทบันเตียชมามันสลักภาพนะครับบอกเล่าว่าพระเจ้าชัยวรมันที่7เนี่ย ทรงนำกองเรือเขมรเนี่ยเข้าโจมตีกองหน้ากองเรือจาม แล้วแม่ทัพกองเรือจามไม่ทันตั้งตัวเนี่ยเมื่อถูกโจมตีก็พายเรือหลบหนี นะ ภาพสลัก นะครับที่ ระเบียงคดทิศใต้ของปราสาท บายนเนี่ย ภาพสลักนี้มันได้อารมณ์นะครับ มันสลักภาพของแม่ทัพกองเรือเขมรเนี่ย ใบหน้ากระหยิ่มยิ้มย่องนะฮะมันสะท้อนอารมณ์ครับ เข้ากับเหตุการณ์เพราะว่าเขารู้นะครับว่ากองเรือจามเนี่ยมันเข้าสู่ค่ายกล มรณะแล้วเนี่ย เขาจึงสั่งให้กองเรือเขมรเนี่ยเข้าโจมตี กองหลังของกองเรือจามนะครับ สถานการณ์ที่กองเรือจามถูกโจมตีทั้งกองหน้าและกองหลังเนี่ย ต่างก็หนี เข้าหากันนะมันเสียรูปกระบวนสับสน วุ่นวายอยู่กลางแม่น้ำจึงเป็นเป้านิ่งนะครับ ให้กองทหารเขมรเนี่ยบนชายฝั่ง ซึ่งใช้อาวุธหน้าไม้กลและอาวุธขว้างเนี่ย ระดมยิงนะฮะจนยากที่ทหารจามคนใดเนี่ยจะรอดชีวิตได้นะ เราไปดู หลักฐานจารึกปราสาทพระขันเนี่ยบันทึกเหตุการณ์สงครามยุทธนาวีว่านะครับ พระเจ้าศรีชัยวรมันเนี่ยทรงฆ่า หัวหน้าศัตรูในการรบ ด้วยลูกธนู100 ล้านดอก เพื่อปกป้องแผ่นดิน ความต่อมาบอกว่าบนสระน้ำที่สกปรกไม่สามารถที่จะข้ามพ้นไปได้นี้นะครับ สนามรบ ซึ่งมีแสงสว่างอันน่าหวาดเสียวกลับมืดมัวลง ด้วยจำนวนอาวุธที่ขว้างมาราวกับห่าฝนเนี่ยมืดครึ้มไปหมดนะ มันชัดเจนครับ จารึกกล่าวถึงสงครามยุทธนาวีเนี่ยกองเรือจามเนี่ยถูกล็อกอยู่กลางแม่น้ำ แล้วก็ถูกระดมยิงด้วยอาวุธหน้าไม้กล และอาวุธขว้าง มาราวกับห่าฝนนะ บันทึกในจารึกปราสาทพระขันเนี่ยกล่าวถึงกองทัพพระเจ้าชัยวรมันที่7ใช้อาวุธธนูและก็อาวุธขว้างทำลายกองเรือจาม ประกอบกับภาพสลักสงครามยุทธนาวีทั้งที่ปราสาทบันเตชมาและก็ปราสาทบายน ไม่พบนะครับว่ากำลังพล นะฮะ ในกองเรือทั้งฝ่ายเขมรแล้วก็ฝ่ายจามเนี่ยใช้อาวุธธนูแต่อย่างใดนะ ทั้งปรากฏนะในภาพสลักลูกธนูระดมยิงเข้าสู่กองเรือจามเนี่ย จึงทำให้เราเชื่อนะครับว่า กองทัพของพระเจ้าชัยวรมันที่7เนี่ย ได้วาง กองทหารธนู นะฮะธนูหน้าไม้กลกับอาวุธขว้างเนี่ย ประจากรรมมันอยู่บนชายฝั่ง แม่น้ำ แล้วก็ระดมยิงกองเรือจามที่ถูกปิดล้อมอยู่กลางแม่น้ำ จารึกปราสาทพระขันนะครับยังบันทึกต่อไปนะครับว่าในการสู้รบนะครับ ในที่ซึ่ง รองรับเลือดของศัตรูเนี่ย พระองค์ทรงได้รับชัยชนะทรงโปรดให้สร้างเมือง ที่มีชื่อตามชัยชนะนี้นะครับ ซึ่งหินและก็ดอกบัวทอง ได้เปลี่ยนสีของดิน ปัจจุบันเนี่ยกลายเป็นสีเหมือนทาด้วยเลือด นั่นอธิบายนะครับ ว่าเมืองชัยศรี ก็คือที่ตั้งของ ปราสาทพระขันนะครับ จารึกบันทึกต่อไปนะครับว่า ในชัยศรีเนี่ยพระราชาได้โปรดให้ขุดแม่น้ำ ชัยตะตะกะ เหมือนกระจกเงาที่โชคดีมีสีสันด้วย หินทองเฟื่องระยา นะครับแม่น้ำนี้ ซึ่งมีแสงส่องสว่างด้วยแสงของปราสาททอง แล้วก็มีสีสันสีแดงของดอกบัวที่เป็นประกาย ที่ปราสาททองนี่ก็คือปราสาทนาคพันธ์นะครับ ที่ตั้งอยู่กลาง แม่น้ำชัยตะตะกาที่ขุดขยายออกไปนะ คือข้อความสำคัญในจารึกนะครับ สถานที่ทำสงครามยุทธนาวีเนี่ย ก็คือที่ตั้งของ ปราสาทนาคพันธ์ นะฮะแล้วจารึกยังบอกนะครับ ว่าตรงเนี้ยมันทำให้ระลึกถึงภาพกองโลหิตที่พระควะได้หลั่งออกมานะครับ เพราะฉะนั้นครับ ชื่อของแม่ทัพนะฮะ กองเรือจาม ที่พาลูกน้องมาตายในที่นี้ก็คือพระควะ ใครที่ไปเที่ยวปราสาทบายนนะครับ น่าจะไปดู ภาพสลักภาพนี้นะครับ ปฏิมานวิทยามันบอกนะครับว่า กาไวพญามหาตาล ก็คือ ชื่อแม่ทัพจามที่ปรากฏในจารึกปราสาทบันเตียชมานะครับ ได้ไป เบรกไประงับการเคลื่อนพลของแม่ทัพ กองเรือจาม ชื่อพลควะ ที่ปรากฏชื่อในจารึกปราสาทพระขัน แล้วเราก็คงจะนึกถึงโศกนาฏกรรม ที่เกิดขึ้นกับ แม่ทัพจามทั้งสองคนนี้นะครับนะฮะ ผมเล่าเรื่องสงครามยุทธนาวีนะ ด้วยปฏิมานวิทยาภาพสลัก <laughs> มันอาจจะโดดข้ามไปข้ามมาปราสาทบันเตียชมาปราสาทบายนนะ ผมเชื่อนะครับว่าพระเจ้าชัยวรมันที่7และก็เจ้าชายสเรนทกุมารเนี่ย ได้ร่วมกันวางแผนทำสงครามยุทธนาวี เจตนาเนี่ยเพื่อต้องการที่จะทำลายกองเรือจามเนี่ยให้สิ้นซาก